ผมจะเฉลยแล้วนะ พี่เอาดาบไปขาย
ฮะ
ช่องของผมเนี่ยยังมีคนไม่กดติดตามตั้ง 72% ผมอยากจะ 100,000 sub ไวๆแล้วเพราะฉะนั้นกด sub ให้หน่อยนะครับ ร้านมาลูช็อปร้านเติมเกมที่โคตรถูกเติมไวปลอดภัย 100% ทางร้านมีบริการกด game pass rate 10 ไม่ว่าจะเป็น map King Legacy map Blox Fruits และ map ยอดฮิตอื่นๆอีกมากมาย เติม Robux ระบบ VIP Server และระบบ ID Pass ก็มี ร้านดีราคาถูกเติมไวอย่างนี้ต้องไปเติมที่ร้านมาลูช็อป เฮ้ยน้องๆคนไหนกำลังมองหาร้านเติมเกมคุ้มๆพี่แนะนำร้านนี้เลยครับ ลีซิกช็อปร้านบริการกด game pass map ต่างๆในราคาที่โคตรถูกไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits map King Legacy และ map อื่นๆอีกมากมายทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันในราคาที่โคตรถูกเพียงแค่60 บาทแล้วยังมีบริการอื่นๆอีกมากมายอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิป โอเค <laughs> วันนี้เรามาทำแบบความชั่วกันบ้างฮะ <laughs> เอาล่ะก็กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกคนที่ยังไม่ได้นอนกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมเองนะครับ Sharky อีกแล้ว ฝากกดไลค์กันก่อนเลยขอคนละไลค์พอขอบคุณมากๆเลยใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมอยาก100,000 sub มากๆเลยฝากกดให้ด้วยโอเคครับและในวันนี้เนี่ยเราจะมาทำคลิปแกล้งแฟนนะครับผมนะ ผมมีแผนอยู่ว่า เนี่ยผมจะเอาดาบ <laughs> อันนี้นะครับไปขายคนในกลุ่มแบบขายจริงๆเลยอ่ะแบบขายไปเลยอ่ะ ผมจะขายแค่ กี่บาทดี50 บาทเอาแบบถูกๆไปเลยครับผมนะต้องมีคนสนใจแน่นอนจะได้ออกไวๆจะได้มาทำคลิปต่อขายไปปุ๊บเนี่ยผมก็จะ ชวนแฟนเข้ามาแล้วก็บอกให้น้องเนี่ยเปิดดูในกระเป๋า <laughs> ว่ามีอะไรหายหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ โอเคครับผมนะประมาณนี้เลยถ้ามันงอนนะว่าอยากได้คืนเดี๋ยวผมก็จะเอาเทรดดาบนี้ให้น้องมันไปเลย เดี๋ยวผมไปหาใหม่ได้โอเคครับผมนะตามนี้เลยโอเคเดี๋ยวผมจะชวนแฟนมาเล่นก่อน สวัสดี
สวัสดี
ทำอะไรอ่ะ
ต้มมาม่า
โดมา กินด้วยนี่
อืม มาเขาต้มเผื่อเธอด้วยเขาจะใส่เธอจะใส่หมูไหมเดี๋ยวใส่หมูให้เยอะ
ใส่
ๆโอเค
เธอกินมาม่าเสร็จเดี๋ยวเขาจะชวนเธอมาเล่นเด้อมาตีเจ้ากันดีกว่า
โอเค โอเค
เล่นคนเดียวมันเหงาอ่ะ
ได้เลย
รีบๆกินรีบๆกิน
ครับ
เธอกินมาม่ารสอะไรวะ
รสหมูสับต้มยำต้มยำหมูอ้าวกวนตีน
รถยนต์ <laughs> รถสิบล้อ
<laughs>
เดี๋ยวของว่าเขาจะเสก
อ่ะรถมอไซค์ เสกอ่ะ
เจ้าให้คนในเซิร์ฟนี้สักตัวละกันโอ อยากให้เธอได้กล่องทองอะไรเงี้ย จัดไป
โอเค
กินด้วยดีแม่งหิวว่า
ฟังเสียงนะ อืม
อร่อย
อร่อย
ไปไป ตามหลังมาก็ไม่รู้สิ
เฮ้ยเสียงอะไรวะเธอ
ไม่รู้
อุ้ยเก้า <coughs> เก้านะ
เจ้า <laughs> เจ้าจะตายแล้ว นี่จอดเรือแบบเฟี้ยวๆตายไปโลดเองอะเฮ้ยเปิดฮาคิด้วยเองเอาตาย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 เอาตายตาย
อ๋อเขาลืมไปว่าเขาใช้ขวดน้ำแข็งเอาขวดน้ำแข็งจมนะ
อ๋ออ๋อ กระโดดดิ เออ มาปุ๊บเจ้าก็ตายเลยว่ะ
เขาไม่ตี
หุย
เขาอู้
หุยกองทองอ้วนเฮ้ยอ้วนภาวนาก่อนกูเองภาวนาก่อนเคียวจังมาเฮ้ยอ้วนตั้งนะโม
หุ้ย หุ้ย เคียวจงมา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 
เออเออเออ เออเดินกันเดินกัน เออเออเออ
เธอเป็นครั้งแรกที่เขาจะได้เปิดกล่องทอง
จริงวะเนี่ย
เคียวจงมาเคียวจงมาใช่เขาไม่เคยได้กล่องทองเลยเคียวจงมา
<laughs> เองไม่เคยได้กล่องทองเลยเหรออุ้ย
จริงอุ้ยมามาเธอบนครบสามรอบแล้ว
ไปไปไปจัดจัดจัด
หนึ่งสองสาม โอ้โหได้เก้ามานีเกลือเกลือ
โอ้โอ้ อะไรอ่ะโอ้โห
โอ้โห
โอ้อะไรโอ้ได้ผลอะไรของเองน่ะผลที่กากเอ้ยเออ
คนมันจะเกลือ
โอ้ดูพี่ดูโอ้
คนมันจะเกลือนะ
ว่าคนอื่นผลขี้กาก <laughs> ดูกู
<laughs>
ได้ผลอะไรไม่รู้
เสียใจ
เออเธอเดี๋ยวเขาไปหากินข้าวแล้วได้
โอเค แล้วเธอจะมาเล่นกับเขาอีกไหมอ่ะ
เล่นเล่นแล้วกินข้าวกัน
โอเคได้ได้ จะมาเล่นแล้วบอกเด้อ
โอเคครับตะกี้ผมบอกแฟนไปว่าผมจะไปกินข้าวใช่ไหมเออ เอาละ <laughs> กูเข้ามาในรหัสมันแล้ว ตอนนี้ผมปิดไมค์ใน Discord เรียบร้อยแล้วนะโอเค เดี๋ยวจะไปเอ้ยคนในกลุ่มอาจจะโดนเกลียนว่ะ ขายในนี้ดีกว่า ขายในนี้ดีกว่าขายในแชท Discord ผมนี่แหละ มีคนจะเอาแล้วท่านผู้ชม50 บาท แป๊บเดียว นี่ไง ดาบ <laughs> โอเค <laughs> ได้เวลาแกล้งแล้ววัยรุ่น พร้อมโอนแล้วว่า โอเคครับ wallet แล้วกัน โอเค <laughs> เป็นดาบที่โคตรถูก ผมไม่ได้กดราคาตลาดอะไรนะ ผมแค่มาทำคอนเทนต์เฉยๆคนในกลุ่มก็ขายตามปกติเลยครับผม200กว่าบาท อันนี้ผมมาทำคอนเทนต์เฉยๆนะครับ เลยมาขายถูกๆนะครับ ไม่ได้ จะมาทำให้ตลาด King Legacy พังเลย ตอนนี้น้องเขาโอนมาแล้วนะครับผมนี่ มา <laughs> ลาก่อนนะดาบแห่งดวงดาว <laughs> บายบาย <laughs> เข้ามายังเอ่ย แฟนกูจะ ว่า โดนค้อนทุบหัวแตกแน่เลยว่ะกูเฮ้ย โอเคเขาเข้ามายังอ่ะ โอเคครับผมเทรดเลยนะ คนนี้ เชื่อตื่นเต้น <laughs> อันนี้คือการแกล้งครั้งแรกของช่องผมเลยนะครับผมนะแล้ววันนี้ผมมาแกล้งแฟน มีโดนด่ามาเนี่ย โดนงอนแน่เลยว่ะทุกคน ดาบนี้มันเอา drop ยากมากๆเลยนะครับผมนะ แล้วแฟนผมดีใจมากๆด้วยตอนได้หายไปแล้ว <laughs> โอเค โอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปคุยกับแฟนนะครับผมนะ ฮัลโหลว่าน
ทำเสียงหล่อทำไมคะโฟส
อ๋อแน่นอนอยู่แล้ว <laughs> ก็หล่ออยู่แล้ว พี่สั่ง LINE MAN มาได้เลยแกนี่ สั่งมากิน
สั่งอะไรมากินน่ะ
สั่งข้าวอะดิหิวข้าว
ข้าวกับอะไรอ่ะ
มาเล่นเกมรอมา รอ LINE MAN มา
โอเคแป๊บนึง
เนี่ยเธอเข้ามาแล้วเนี่ยเธอจอยเข้ามาแล้ว
มารับ มารับหน่อย
อยู่ไหน
อยู่ท่าเรือที่เดิมฉันรอพี่ทุกวันเลยนะพี่มาก
ถ้าเลย เดี๋ยวตีเจ้าเสร็จเขามีอะไรจะบอกด้วยอ่ะ
โอเค เขาจะตายเพราะผลน้ำแข็งมันจมน้ำเนี่ยแหละเธอ
กระโดดเดี๋ยวเวลาจมน้ำก็กระโดด โอ้ย เนี่ยจะตายละตาย ตายเอาจุกไปแล้วอุ้ยตายแล้วอ้วนมา กล่องทองกล่องทองกล่องทองเฮ้ยนี่มันเกาะเดิมที่เราได้กล่องทองเลยนี่หว่า
ไอ อุ้ย
เฮ้ยกล่องทองสองกล่องติดอุ้ย
เขาว่าเขาต้องได้ว่ะ
tier สองอ้วน tier สองอุ้ย
อุ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ไม่ธรรมดาอ่ะเปิดเลยดิ
เปิดเลยละกัน เปิดเลยละกัน
ไม่ธรรมดาแล้วเราอ่ะไม่ธรรมดาแล้วเราอ่ะ
โอ้ได้หกมันนี่
<laughs> เกลือจังอ่ะ
แล้วก็ผลเขียวอีกหนึ่ง เฮ้ย
ฮ่าเกลือเกิน
โคตรเกลือเฮ้ยอันนี้ผลอะไร reset ตัว
โอเคครับท่านผู้ชมครับผมจะเฉลยแล้วนะ ผมจะแบบบอกน้องให้ดูในกระเป๋านะ <laughs> โอเค มา เธออยู่ไหนเนี่ย
ไหนไหนเธออยู่ไหนเขาอยู่เกาะที่มันมีมังกรอะ ที่เสกมังกรอะ
อ๋อ อ๋อ โอ้โห นี่ นี
เขาก็มี่เขาก็มีเขาก็มี
นี่มีหรอมีหรอ
นี่
ว่าแล้วว่าแล้ว
นี่มีเหมือนกัน <laughs>
นี่มีเป้ามีเป้าดาบเล่มนี้ <laughs> เองมีไหมมีหรอ
มี มีเขาก็มี เดี๋ยวเราก่อนเราก่อน
ได้จริงก็ควักออกมาดิถ้ามีอ่ะ
เดี๋ยวหาก่อนหาก่อน เอ๋อ เธอ
อะไรอ่ะ
ทำไมเขาหาไม่เจออ่ะ
อะไรหาอะไรไม่เจอ
หาดาบไม่เจอก็ตอนก่อนที่เธอจะไปกินข้าวเขายังเห็นอยู่เลยเขายังออกมาเล่นกับเธออยู่เลย
จริงหรอ
จริงเอาเธอมันหายจริงเขาหาไม่เจอหรือว่าเขาดูไม่ดีวะ
ดูไหมดูใหม่อาจจะเจอก็ได้
เออ เขาดูหลายรอบแล้วเขาดาบมีไม่เยอะ
เอามันหายไปไหน
เอา เอาที่เราหาไม่เจอ
มันบั๊กแน่เลยลอง reset ตัวอ้วน reset ตัวดิเผื่อมันบั๊ก
อ๋อ
ใช่ เอ็งเกิดไหนเนี่ย
เอา reset เอาอ๋อนี่ไงเกิดนี่
ไหนดูใหม่
กระเป๋า
ดูใหม่ดิ
เออพี่มันไม่เจออีกแล้วมัน bug เหรอดะทำไม bug แบบ ทำไมมัน bug ดาบหายอันเดียวอะ เธออันอื่นก็อยู่ครบอะที่รัก เธอมันหาย
เธอ เขามีอะไรจะบอก
ไม่บอกอะไรมันหาไม่เจอ
พี่เอาดาบไปขาย
ฮะ
พี่เอาดาบไปขาย
ดาบใคร
พี่ ตอนนี้พี่บอกอย่าไปกินข้าวไงพี่ไม่มีตังค์กินข้าวพี่เลยเอาดาบเองไปขาย50 บาท
พี่เอาไปขาย50 บาทเนี่ยนะ
ก็เขาหิวข้าวมากเขาไม่มีตังค์
อ๋อเธอ
โอ้ขอโท
เขา
ษ
เขาอุตส่าห์เก็บได้
ขอโท ษ
อ่ะ
โอ้เก็บได้
เธออิจฉาเขาใช่ไหมที่เขาได้ก่อนเธอ
ไม่ได้อิจฉาแต่เขาหิวข้าวไง
ไม่ พี่ เอาไปขายทำไมวะ พี่ไม่ได้ขอเขาเลยอ่ะ
เขาหิวข้าวมากๆไง
ไม่ต้องมาพูดไม่เล่นด้วยเราเธอ
ขอโทษ เอา เชี่ยออก Discord ไปแล้ว เอาออกจากเกมไปด้วย <laughs> ที่ผายแล้วทุกคน ยังไงดีล่ะกู ยังไงดีล่ะกูยังไม่ได้เคลียร์กันเลยน้องมันไม่พูดไม่จาอะไรเลยออกมาเร็ว อ้าว ยังไงดี โอเคงอนแน่นอนนะครับผมอย่างนี้ โอเคครับท่านผู้ชม คลิปนี้เนี่ยเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วขอตัวไปง้อแฟนก่อนไอ้ชิบหาย ขอตัวไปง้อแฟนก่อนนะครับวัยรุ่นทุกท่าน บ๊ายบายครับท่านผู้ชมคลิปนี้เนี่ยฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมนะ ผมได้เสี่ยงตายมากๆเลยนะเว้ยเฮ้ยฝากกดไลค์ให้หน่อยขอคนละไลค์พอใครไม่ได้กดติดตามนี่กดติดตามให้ด้วยนะครับผมและนี่ก็เป็นการแกล้งครั้งแรกของผมนะครับผมนะ งอนกันเลยทีเดียวเชียวแกล้งครั้งแรกงอนกันเลยทีเดียว ชิบหายแล้ว บ๊ายบายบ๊ายบายเดี๋ยวไปง้อแฟนกัน งอนแล้วจะไม่เล่นกับเธอแล้วเธอใจร้ายเอาดาบคนอื่นไปขายโอ้